สวัสดีครับวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ ช่องหนุ่มลำปาง Channel นะครับ วันนี้ มาล่องเรือครับไม่ใช่ล่องแพครับ นี่มีช่างน็อตสายชิว พายเรือให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะช่างน็อตสายชิว มาได้เลยพี่ เฮ้ย
เจ้าไข่หีบ
<laughs> ไปครับตอนนี้ พาเที่ยว เขาเรียกอะไร เหนือน้ำของ เขื่อนกิ่วลมนะครับ แล้วก็เอาเบ็ดมาด้วยนะครับ มาตีเหยื่อปลอมด้วยนะครับโอเค มากับช่างน็อตสายชิวครับ หนุ่มแห่งแม่เลียงนะครับ บรรยากาศก็สวยงามโอ้พาลุย <laughs> พุ่มโอ้เรือไม่ไปแล้วครับ จังหวะนี้ <laughs> โอ้จังน็อตแต่จิ้วใหญ่จะได้
แล้วก็พักกันตรงนี้ก่อนนะครับ
<laughs>
ตีเยอะกัน
เรือติด <laughs> แน่ช่างน็อตสายชิวครับ
แล้วนะครับ
กล้องหน้าไปไหน นี่ ออกมาเลย กระจงนะพอหน้ากันด้วยนะ กล้องหู
โอ้เขาคิดเบ็ดไปตั้งพุ่นนี่
โอ้ บรรยากาศก็สวยงามอยู่นะครับ เป็นแพ สำเภาทองนะครับ แจ้ห่มนะครับอำเภอแจ้ห่ม ใครที่ว่างนะครับ สิ้นปีปีใหม่นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ราคาแพก็มาคุยกันเองนะครับ ไม่เกี่ยวครับ ว่าไงครับช่างน็อตสายจิว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ใกล้ครับใกล้จะกลับ <laughs> ใกล้จะกลับแล้วครับ
ใกล้หมดเกี่ยวแล้วครับ
โอ้โห
กบกระโดดครับกบกระโดด <laughs> ช่างกล้องระวังตาเลยนะช่างกล้อง
<laughs> เมียหูกล้องกันเลย
มันกินตรงนี้ทั่วเลย
ณ เวลานี้ครับยัง ไม่มี
แกวิ่ง
ปฏิกิริยา <laughs> ที่จะ กระโดดขึ้นมากินเหยื่อ ของ ช่างน็อตสายชิวเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็รอกันต่อไปนะ แต่เราก็มาเที่ยวครับไม่ได้มาแบบตั้งใจที่จะมาตกปลานะ คือเรามาเที่ยวเอาธรรมชาตินะครับธรรมชาติหรือแดดแสงแดดอะไรไม่รู้ แดดร้อนครับตอนนี้ เดี๋ยวมาชมช่างน็อตกันต่อนะช่างน็อตสายชิวนะ นี่ฮะช่างน็อตสายชิว จังหวะนี้เขากำลังหมุนมาครับเขากำลังหมุนมาจังหวะนี้
จังหวะนี้
จะได้อะไรเอ่ย
ขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับกบมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จังหวะนี้เขายังไม่ละความพยายามนะครับ
ความพยายามอยู่ตรงไหนความพยายาม
เขาตั้งใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ <laughs> เพื่อที่จะเอาชะโด
ขึ้นมา กินทั้ง จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น มาแต่กบเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็พาชมบรรยากาศนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเที่ยวมีเพียงเท่านี้นะครับช่องหนุ่มลำปาง Channel นะครับมากับช่างน็อตเหมือนเดิมนะครับ โอเค
เหี่ยวครับ
<laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับช่องหนุ่มลำปาง Channel นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย